กราบสวัสดีและขอต้อนรับผู้มัวหมองหน้าใหม่ทุกๆท่านเข้าสู่โลกมัชฌิมานะครับ สำหรับเทปนี้นะครับผมก็ทำมาเป็นกรณีพิเศษนะเพราะว่าเห็นช่วงนี้มี เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับเริ่มที่จะมาสนใจเกม Elden Ring นะฮะก็เลยอยากจะทำทิปเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการเก็บเลเวลในช่วงแรกนะฮะตัวละครตัวนี้ผมสร้างใหม่นะครับเมื่อสักครู่เห็นนะฮะว่าเลเวลอยู่ที่เลเวล7แล้วหลังจากที่เราได้ม้าทอเรนมานะครับเราก็จะพร้อมที่จะไปฟาร์มกันแล้วนะครับ จุดนี้ที่เราอยู่นะครับก็จะเป็น ทะเลสาบอากิลฝั่งเหนือนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆวิ่งมาตามเส้นทางนี้นะครับซึ่งเรายังไม่ได้เปิดแผนที่ก็ไม่เป็นไรนะแค่วิ่งตามคลิปนี้นะครับแล้วเพื่อนๆก็จะได้ไปฟาร์มนะฮะ อ่ะ หันมาทางที่จะเป็นเส้นทางที่จะวิ่งไปทางเมื่อสักครู่เนาะ ตอนนี้นะครับเราก็จะวิ่งตรงไปนะครับควบม้าทอเรนเราก็จะผ่านในส่วนที่เป็นสะพานนะฮะ ตรงนี้จะได้ยินเสียง NPC เรียกไม่เป็นไรนะไม่ต้องสนใจนะครับเราก็จะข้ามไปนะมาถึงจุดนี้ครับที่จุดสำคัญนะฮะจะเป็นสะพานซึ่งด้านหน้านะครับตอนนี้เป็นเวลากลางคืนก็จะมีทหารม้าราตรีนะฮะ ให้เพื่อนๆดูทิศตรงที่เข็มทิศนะครับที่ชี้ไปทางทิศเหนือหรือตัว N นั่นเองนะครับหลังจากเราข้ามสะพานนี้ได้นะฮะให้เพื่อนๆหันหัวนะครับไปทางทิศเหนือได้เลยนะฮะ ครับผมก็จะเป็นเส้นทางที่เราจะต้องวิ่งไปอย่างนี้นะฮะ เนี่ยฮะตรงนี้ก็จะมีกองคาราวานนะครับแล้วก็จะมีพวกพลทหารม้าวิ่งอยู่นะครับไม่ต้องสนใจนะฮะ ตรงนี้ให้วิ่งเลียบข้างบนมาก่อนนะฮะข้างล่างจะมีพวกค้างคาวนะครับ มาถึงตรงนี้ใช่ไหมครับจะเป็นหน้าผาก็ลัดเลาะไปเรื่อยๆเลยครับ ตรงนี้กระโดดลงไปนะครับที่มีพวกแมลงพวกนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะครับวิ่งตรงเหนือไปอย่างเดียวเลยนะฮะดูตรงเข็มทิศด้านบนนะฮะหลังจากนี้เราจะลอดช่องตรงนี้นะครับ เราจะได้ยินเสียง NPC Kenneth เรียกเรานะครับ ไม่เป็นไรครับผ่านไปก่อนนะฮะ เพราะว่าเราต้องการไปฟาร์มเนาะ อ่ะวิ่งตรงไปตามเส้นทางเห็นไหมฮะมันจะเป็นทางถ้าข้างหน้าเรามองเห็นยักษ์ตัวหนึ่งนี่แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับ ไม่ต้องไปสนใจยักษ์ครับ ข้างหน้าจะมีโบสถ์และเห็นไหมฮะข้างหน้าก็จะมีเป็นจุดพรนะครับให้เราเข้าไปข้างในแล้วก็จุดพรให้เป็นที่เรียบร้อยครับ สถานที่ตรงนี้นะครับชื่อว่าโบสถ์มาริกาที่3ฮะ ข้างหน้าของเรานะครับก็จะมีไอเทมสีทองนะครับและแน่นอนนะครับว่าตรงนี้ก็จะเป็นหยาดน้ำอมฤตนะครับ พร้อมทั้งมีขวดน้ำอมฤตที่เราจำเป็นที่จะต้องเก็บเอาไว้เพื่อที่ผสมยานะครับสามารถใช้ในการบัฟต่อสู้ได้นะฮะวิ่งตรงไปที่รูปปั้นของมาริกานะครับก็จะมีจอกศักดิ์สิทธิ์อยู่1จอกนะครับก็เก็บให้เรียบร้อยครับ คราวนี้เรามาทำการอัพจอกศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับนี่ครับเราก็สามารถเพิ่มจำนวนในการใช้ได้นะครับหลังจากที่เราเก็บจอกศักดิ์สิทธิ์และเมล็ดสีทองนะครับเพื่อนๆก็สามารถอัพได้นะฮะอ่ะทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเปิดแผนที่ในส่วนริมเกรฟฝั่งนี้ก่อนนะครับ ตรงจุดที่เป็นแบบนี้ในแมปนะครับเวลาเพื่อนๆเห็นในส่วนที่ดำๆแล้วมันจะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมเหมือนเมื่อสักครู่เนาะให้ทำการปักหมุดนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปเอาเศษชิ้นส่วนแผนที่กันครับ วิ่งลงมาข้างล่างนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับโดยปกติแล้วเกม Elden Ring นะครับแมปมันจะยังไม่ถูกเปิดไม่ถูกค้นพบนะครับถึงแม้ว่าเราจะไปเปิดจุดวาร์ปแล้วก็ตามนะครับเพราะว่าในตามพื้นที่เนี่ยมันจะมีพวกเศษชิ้นส่วนของแผนที่ซึ่งจำเป็นที่เราจะต้องไปเก็บมานะครับ ตอนนี้ผ่านดงหมีนะครับแล้วก็เสาที่ผมปักเอาไว้นะครับเห็นไหมฮะจะมีไอเทมวางอยู่นะครับ หลังจากเราได้มาแล้วอย่าเพิ่งเปิดดูนะครับให้รีบทำการควบหนีพื้นที่ที่มี เจ้าถิ่นอย่างนี้ก่อนนะฮะก็ย้อนกลับออกมาทางเดิมนะฮะหาพื้นที่ที่สะดวกที่สามารถเปิดดูแมปได้นะครับ เดี๋ยวเราไปตรงเนินข้างหน้ากันนะครับตรงนี้นะฮะ โอเคปลอดภัยแล้วนะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะเปิดแมปดูนะครับนี่ครับเห็นไหมครับเพราะว่าเราได้ชิ้นส่วนมาแล้วนะครับแมปตรงนี้ก็เลยเปิดหลังจากนั้นเราก็จะทำการวาร์ปไปที่โบสถ์มาริกาที่3เช่นเคยครับ วาร์ปกลับมาลงตรงโบสถ์มาริกาที่3นะครับ ซึ่งเป็นบริเวณที่เราเข้ามาก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับทีนี้เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าเราจะไปทางไหนกันต่อนะฮะเมื่อสักครู่ที่เรามาจะเป็นทางทิศใต้ประตูฝั่งนู้นเนาะ คราวนี้ก็ให้เพื่อนๆเปิดแมปออกดูนะครับเห็นไหมฮะตรงนี้จะเป็นบริเวณแอ่งน้ำนะครับ ซูมเข้าไปครับแล้วก็ปักหมุด ตรงจุดตรงนี้นะฮะตามภาพได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ดูว่าหมุดของเราอยู่ทิศไหนนะครับแล้วก็ให้วิ่งไปตามจุดตรงนั้นนะครับนี่ครับ เห็นไหมฮะมันปักอยู่ในน้ำเนาะ เมื่อเราวิ่งลงมาเราก็จะเห็นว่ามันเป็นแสงสีขาวอยู่ข้างหน้านะครับ แน่นอนว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะมีตัว teleport หรือเป็นแท่นวาร์ปนั่นเองนะครับ แล้วก็ให้เข้าไปสำรวจเลยครับเขาก็จะถามว่าต้องการไปยังพื้นที่อื่นใช่หรือไม่นะฮะ ก็แตะแล้วก็ไปกันเลยครับ ครับผมและนี่คือสถานที่เรามาโผล่นะครับ เนินมังกรเกลอนะฮะ หันกลับหลังนะฮะจะมีนกนาปาลียืนตัวใหญ่ๆขวางทางอยู่นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเขาจะทำอันตรายต่อเรานะครับ ถ้าเราไม่ไปยุ่งกับเขาเขาก็จะไม่ยุ่งนะครับ เห็นไหมฮะพื้นที่ที่เราเดินทางมาเมื่อสักครู่อยู่ตรงบริเวณโบสถ์มาริกาที่3นะจุดตรงนี้ใช่ไหมฮะก็วาร์ปยาวขึ้นมาทางข้างบนเลยนะครับนะส่วนพื้นที่ตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะมันยังเปิดอะไรไม่ได้เนาะเพราะว่าเราวาร์ปแบบ ใช้ทางลัด teleport มานะครับ อ่ะเราจะไปกันต่อนะครับให้เราวิ่งผ่านนกนาปาลีมาเลยนะครับหลังจากนั้นก็วิ่งตรงไปข้างหน้านะครับเห็นไหมฮะ ตรงเส้นทางข้างหน้าของเรามีต้นพฤกษาทองน้อยนะครับและตรงนี้นะครับก็จะมีเมล็ดสีทองนะครับก็เก็บให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็วิ่งตรงลงไปข้างล่างเลยนะฮะ ตรงนี้จะมี monster กิกี้นะครับเราจะไม่ยุ่งกับเขานะครับเพราะว่าเลเวลของเรายังน้อยนิดเนาะเราเพียงแค่อยากจะมาฟาร์มนะฮะ ตรงมาก็จะมีจุดพรนะครับจุดพรให้เรียบร้อยครับ มาดู map กันใหม่นะครับ ตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดที่เราเปิดไปแล้วนะครับก็จะเป็นสะพานใหญ่ฟารุมตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆลงมาดูนะครับอะไรอยู่กลางสะพานนะฮะ นี่ครับก็จะเป็นเจ้าถิ่นนะครับก็จะเป็นมังกรอยู่ตรงนี้นะครับแต่เราไม่ได้มีธุระกับมังกรนะครับเพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆหันหน้ากลับมาทางเดิมที่เรามานะฮะแล้วก็ ขี่ม้ามาตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าเราจะไปไหนนะครับซึ่งก็ใกล้แล้วนะฮะเห็นทางแตกทางฝั่งขวามือไหมครับนี่ครับ เป็นพื้นที่ที่มีต้นไม้อยู่เนาะเราก็จะไปตามเส้นทางตรงนี้นะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าข้างหน้าเนี่ยจะมี monster กิกี้อยู่นะครับก็ ควบม้าไปนะครับมาเจอเส้นทางที่เป็นคล้ายๆถนนอย่างนี้นะครับให้ไปทางซ้ายเลยครับ ไปทางซ้ายแล้วก็ดูข้างหน้าให้ดีนะครับเราจะเจอแก๊งของ พวก monster กิกี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับให้ผ่าดงไปเลยนะครับ หลังจากเรากระโดดข้ามพวกนี้มานะครับเส้นทางตรงนี้ก็จะมีพวกกับดักพิษนะฮะซึ่งก็ไม่ต้องกลัวครับเราก็ควบม้าเหยียบกับดักพิษไปเลยนะซึ่งตอนนี้สถานะของเราก็ติดพิษแล้วนะครับ พวกกิกี้ก็ตามเราไม่ต้องตกใจนะครับมาถึงตรงนี้นะฮะเป็นสะพานใหญ่ตรงนี้นะครับอันนี้คือเราปลอดภัยแล้วฮะ ก็พอวิ่งมาเลือดเราลดสังเกตนะครับเราก็สามารถ กดกินยา HP ได้เนาะ มาจนสุดทางสะพานเห็นว่าข้างหน้าจะมีเป็นจุดวาร์ปใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุด reset ทำให้เราหายจากการติดพิษได้นะฮะกดแล้วก็นั่งให้เรียบร้อยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยไปโต๊ะกลมนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเดินทางมาถึงในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดนั่งอาจจะได้เจอกับเมลีน่านะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องตกใจไปนะ สำหรับบางท่านที่เจอเมลีน่าพาไปโต๊ะกลมแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ เราจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะว่าหลังจากเราคุยกับเมลีน่าเขาก็จะพาเราไปที่โต๊ะกลมหรือมหาพรนั่นเองครับ ครับผมเมื่อเรามาถึงโต๊ะกลมนะครับ ก็จะมีข้อความบรรยายว่าโต๊ะกลมคือสถานที่ชุมนุมของผู้มัวหมองนะฮะแต่เราจะไม่ได้สนใจตรงนั้นนะครับ เราจะกลับไปยังจุดเดิมเมื่อสักครู่ที่เราถูกวาร์ปมานะฮะ ไปกันเลยนะครับ เมื่อสักครู่เรามาตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีพื้นที่เกิดขึ้นสะพานใหญ่ฟารุม แล้วก็เราจะวาร์ปมาที่หอคอยจอมเวทเรนนั่นเองครับ ครับผมต่อไปนี้นะครับก็จะถึงขั้นตอนการฟาร์มรูนของเราแล้วนะฮะซึ่งผมจะต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่ามันอาจจะต้องใช้ความเคยชินสักหน่อยนะครับทำช่วงแรกๆอาจจะยังไม่คุ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆหันหน้าไปทางนี้นะครับเห็นไหมฮะ ทิศตะวันตกหรือตัว W นะครับก็จะเป็นทางโค้งๆที่เป็นคล้ายๆเหมือนอุโมงค์ทางลอดใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆทำการเรียกทอเรนออกมาครับหลังจากนั้นก็ควบไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะรอบแรกนะครับ นี่ครับพอมาถึงตรงในส่วนพื้นที่ข้างล่างจะมีอะไรวาบๆขึ้นมาข้างหลังเรานะให้เราทำการวกกลับแล้วก็พยายามหันกลับไปมองลูกเหล็กที่ตกลงไปในหน้าผาให้ทันนะฮะ เห็นไหมครับสังเกตว่าเราจะได้รูนวิ่งเข้าตัวเราประมาณ 1,900 รูนด้วยกันนะฮะ อ่ะถ้าดูไม่ทันไปดูอีกรอบครับ เพื่อนๆต้องฝึกให้ชินกับจังหวะที่ลูกเหล็กโผล่ลงมานะครับดูนะครับ นี่ครับ รีบหันจอกล้องกลับไปนะครับ นี่ครับ 1,952 รูนวิ่งเข้าตัวเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็จะวาร์ปกลับไปที่เดิมนะครับ ก็ เพื่อนๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ อาจจะว่าช่วงแรกๆอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับเพราะว่าจังหวะที่เราหันจอไปถ้าเกิดหันไม่ทันลูกเหล็กนะครับเราก็จะไม่ได้รูนเนาะ ก็ฝึกอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะพอมาปุ๊บก็วิ่งย้อนกลับมาแล้วก็รีบๆหันจอนะครับ พอลูกเหล็กตกลงไปแน่นอนครับว่ารูนวิ่งเข้าตัวเรานะฮะก็มันอาจจะดูแบบเบื่อสักหน่อยแต่ผมอยากให้เพื่อนๆตั้งเป้าไว้ว่าอย่างเช่นวันหนึ่งเนี่ย คือทำทั้งวันไปเลยนะฮะประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงพักเบรกกินข้าวอะไรเงี้ยแล้วก็มาทำคือยังไม่ต้องไปสู้หรือไปทำ quest อะไรไม่ต้องรีบร้อนนะเพราะว่าการที่เรามีเลเวลสูงๆมีค่า stat ที่สูงๆนะครับมันจะทำให้การเก็บเวลหรือว่าการ ทำภารกิจ mission ต่างๆ ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องไปบุก Stormveil ตั้งแต่เพิ่งสร้างตัวนะฮะไม่อย่างนั้นเราก็ไม่ไหวแล้วเราก็จะหัวร้อนและเราก็จะไม่อยากเล่นนะฮะเพราะฉะนั้นขอ 1 วันครับมาทำการฟาร์ม rune อย่างนี้นะฮะเพื่อนๆก็จะมีเวลประมาณสัก40 ถึง 60 แค่นี้ก็เพียงพอสำหรับการไปสำรวจพื้นที่ Limgrave ในช่วงต้นเกมแล้วนะฮะ นี่ครับก็ไม่ได้นานเลยนะถ้าเกิดเพื่อนๆเกิดความชำนาญก็พอเสร็จปุ๊บก็กดวาร์ปกลับไปที่จุดเดิมแค่นั้นเองฮะ หลังจากที่เพื่อนๆทำการ สะสมรูนจากการฟาร์มรูนลูกตุ้มลูกเหล็กอย่างนี้นะครับก็สามารถมาอัพ stat อัพเลเวลได้นะฮะก็เดี๋ยวผมจะอัพให้ดูก่อนนะครับอันนี้เมื่อสักครู่ก็ประมาณ3-4 รอบใช่ไหมฮะเมื่อสักครู่ที่เราได้ทำเนาะก็มาดูกันนะครับว่าเราได้กี่เลเวลนะจากเลเวล7ใช่ไหมครับ นี่ครับ ก็อัพไปเรื่อยๆนะแรกๆอาจจะไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับเราสามารถไป restat ตอนหลังๆได้นะครับก็เอาเป็นว่าอยากใช้อาวุธประเภทใดอยากจะเล่นแนวไหนก็ลองอัพไปตามที่ใจอยากจะทำก่อนก็ได้ฮะแล้วก็ค่อย restat ตอนหลังนะครับอ่ะตอนนี้ผมก็ได้เลเวลมาอยู่ที่ประมาณเลเวล15ใช่ไหมฮะนี่ครับแค่เพียงแค่ 3-4 รอบเท่านั้นเองนะฮะก็ทำให้ชีวิตเล่นง่ายขึ้นเนาะ ก็ทำไปสัก1วันเต็มๆผมว่าเผลอๆทะลุไปเกือบ100อะเวล 80-90 อย่างเงี้ยก็ ง่ายขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็สามารถออกไปหาไอเทมหาอาวุธหา summon เพิ่มเติมได้นะฮะ ครับผมและผมก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับประโยชน์สาระจากทาง Figure Tube ของเรานะครับถ้าชอบกดใช่ถ้าไลค์กดแชร์แต่ถ้าให้แน่ฝากกด Subscribe ด้วยครับแล้วเจอกันสำหรับเทปต่อไปครับสวัสดีครับ